และนี่คือเรื่องราว ที่ข้าเล่าให้พวกเอ็งฟัง ว่าเอ็งกอมาจากไหน และเพื่อเชิดชูนักสู้เหล่านี้ ทางศาลเจ้าปู่ย่าของเราเนี่ยจึงนำเอ็งกอมาเป็นส่วนหนึ่งของการแสดงศิลปะวัฒนธรรมประจำจังหวัดอุดรด้วยเพื่อให้ลูกหลานได้สืบทอดได้สัมผัส
กูดีใจนะที่มึงได้เล่นข้างๆกูอะแต่ยังไงอะ มึงก็ยังไม่เจ๋งเท่ากูหรอกนะเรื่องระหว่างมึงกับกูอะ ยังไม่จบ
ว่าจะเป็นนักแสดงเอ็งกอได้ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ ต้องฝึกแบบเดียวกันหมด
เฮ้ย จะอะไรกันนักกันหนา
ก็ใช่สิวะ
เพราะพลังศรัทธาของด้วยบารมีขององค์เจ้าปู่ย่าและพลังศรัทธานี่แหละ ที่จะหล่อหลอมทุกคนเข้าด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนจีน คนไทยเชื้อสายจีน ไม่เว้นแม้แต่คนต่างชาติที่สำคัญนะ ข้าคือ องครักษ์ขององค์เจ้าปู่ย่า